คงจริงเลยนะ โอ้โห เด็ก น้องเด็ก อุ้ย โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มาแล้วพี่อันวาสุดหล่อมาแล้วเต้ใจบิ๊กไปเลยนะ ผมไปบิงนะคุณผู้ชาย น่า <laughs> ตรงนี้ เจอใคร ขอเป็นคนง่ายๆ ไล่สบายๆ ไม่ใช่เคลียร์ได้ไหมถ้าเป็นเคลียร์นี่ผมร้องไห้เลยนะเนี่ย ใครอ่ะ โอ้ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง YouTube ทุกคนด้วยนะครับผม ก็อยู่กับผมเช่นเคยกับ32_December กันนั่นเอง โอเคผมวันนี้เรามาอยู่ในของตัวปุโรหิตกันนั่นเองนะ โอ้โห skin ที่มาชื่อว่า โอ้โห โคตรหล่อเลยพัดอาคีหรือเปล่า อันนี้ผมก็จำไม่ได้ <laughs> ก็อ่านไปแล้วก็งงไปว่าเอ้ยชื่อ skin เป็นชื่ออะไรวะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวแอนิเมชันกันเลยดีกว่าครับผม โอ้ นักอนุรักษ์ผีเสื้อต้องร้องไห้นะฮะเจออันวา skin นี้นะ <laughs> โอ้โหผีเสื้อกายเพียบเลย โอเคผมนะ เดี๋ยวเราไป เจอกันในเกมเลยดีกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลา เสียโอกาส ไปกันเลยครับผม เกมผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห ในด่านที่เราเจอเนี่ยเป็นด่านโรงพยาบาลพระหฤทัยนะ ตอนแรกผมก็เชื่อมเครื่องไว้ก่อนเลยนะ เหมือนที่ผมเคยบอกไปในเอา <laughs> บาเปิดตอนแรกก็ยิงพลาดเลย เราเจอเป็นตัวช่วยของคนนะครับ เป็นในส่วนของนักข่าวแล้วก็คนป่านั่นเองนะ เหมือนที่ผมพูดไปว่าตอนต้นเกมเนี่ยผมพยายามจะเชื่อมแล้วก็จะกระจายบาดแผลไว้เนาะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเครื่องช้าแน่นอน เพราะว่าตัวช่วยมัน2คนเลยเนาะ แล้วก็ไม่มีตัวปั่นไวด้วยเนี่ยเกมแรกเรามาเราเจอเป็นในส่วนของนักข่าวโอ้โหไล่ยากเห็นเนี่ยผมว่า ยิงพลาดอีกทีนึงผมเลิกไล่เลยนะ <laughs> ตรงจริงเลยนะ โอ้โห เด็ก น้องเด็ก อุ้ย โอ้ย โอ้ยแล้วเอาไปทำไมอ่ะ โอ้แผ่นไม้หนูน่ะเอาไปทำไม <laughs> ผมก็ตีให้แบบว่าเผื่อเขาแบบว่าได้ decoding ช้าหรือว่าถอดรหัสช้าเนี่ยนะ โอเคผมว่าผมไปเลิกไล่คนอื่นดีกว่าคงแล้วว่าเขาน่าจะลากออกเครื่องรัวๆโอ้โห ไวลิง นายจะกบหูอีกนานไหมล่ะ โอ้โห เราเจอแล้ว นี่นะมายากลยิงสีฟ้าไปก่อน ไม่ติดขั้วอย่างนี้ก็ไม่แชร์แผลนะเพื่อนๆ ไม่แชร์แผลนะครับ คุณผู้ชายนี่หนึ่งที โอ้โหมันตีแพ้แลกได้ แต่ว่าเกมนี้ปั่นช้าแน่นอน นี่ ยิงมั่วไว้ก่อนไม่รู้โดนไม่โดน <laughs> เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มาแล้วพี่อันวาสุดหล่อมาแล้วเต้ใจบิ๊กไปเลยนะ ไปด้วยกันก่อน ตรงนั้นมีเครื่องของ คนป่าอยู่ใช่ไหมที่ผมจำได้อ๋อมันหูจะหายไปแล้วนะผมก็มาเช็คกันตรงนี้ก่อน ด้านซ้ายของเราเนี่ยเป็นไปได้ของบ้านเล็กก็จะเจอกันหนึ่งคนโอ้ ใครหูขึ้นโอ้เจอ แล้ววาริงโอ้วาริงผมขอเกตหน่อยขอบคุณมากโอ้มีคนส่งเด็กมาผมทำร้ายเด็กนะผมบอกเลยผมก็ตีนะเด็กอ่ะนี่ตีเก้าอี้คมๆ โอ้โหไม่มีใครคมเท่านี้มาก่อนเลยเรื่องการตีเก้าอี้น่อยตาตา ผากเข้าไปหนึ่งที เรียบร้อยเดี๋ยวเราใช้ดวงตาอันมืดมิดตามนะยังไงครับยังไงครับคุณผู้ชายนี่อุ้ยกันไม่โดนด้วยว่ะโอ้โหวนลงแบนผมไม่ชอบเลย ช่วยด้วย โอ้อย่าวนอย่างนี้สิครับคุณผู้ชายคุณผู้ชายครับ นี่เอาโอ้ยดีแล้วไม่โดนลงไปเขาแชร์ damage กัน แน่อยู่กันครบทุกกันเลยนะตีไปก่อนจะได้ปั่นช้าๆนะ อันวาชอบปั่นช้าๆอยู่แล้วเย็นๆคอยอยู่กันนานๆอย่าเพิ่งไปไหนดิ โอ้โหนี่ก็จะวนโรงพยาบาลอย่างเดียวเลยโอ้โหมาวะเขากลางอีกแล้วอ๋อใจเย็นดิ ใจเย็นดิ เอาวะดวงตาของฉันนั้นมันมืดมิดโอ้ยไปโดนพระเจ้าช่วยกล้วยแคลก โดนสีอ่ะพี่โอ้ ยของเล่นมันเยอะ ของโอ้ยยิงไม่โดนอีกแล้วไม่เป็นไรผมยิงจ้ะ
มันมาอีกแล้ว
ไว้นะถ้าเขามาตรงนั้นเขาโดนแน่อุ้ย อะไรอ่ะโอ้โหรอยเท้าเกลียน เฮ้ยหายเอา ผมโลกแล้วเนี่ย <laughs> ผมโลกแล้วเนี่ยอุ้ยรอยเท้าใครอ้อยเจอกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชายคุณผู้ชายโดนแล้วเนี่ยกว่าจะล้มนี่เป็นปีเลยดีแล้วนะว่าไวลิงเนี่ยเขามา ขี่หมูป่ากันอยู่แถวนี้ก็เท่ากับว่าเขาไม่ได้ถอดรหัสเพื่อนๆนะก็ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเราเชื่อมไปเครื่องที่ยังไม่ถอดรหัสกันด้วยดีกว่าเขาจะได้ถอดรหัสกันช้าๆนั่นเอง อยู่ตรงนี้มันเหงากว่าที่เคยมี ใครเห็นใจบ้างไหม นี่ไวลิงครับนี่ขี่หมูอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหตัวขโมยโอ้ยโจร โอ้โหนายนี่มันเป็นโจรจริงๆขโมยไปตอนไหนเนี่ยผมไม่เห็นเลย โอ้โหไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรยิงดักไว้ก่อนนะผมไปบิงนะคุณผู้ชาย What? อะไรอ่ะ ตายแล้วอุ้ยเราเจอกันเฉยเลย น่า นี่ไงโอ้โหรักแท้แพ้เธอเนี่ยโอ้โหวิ่งมาเสิร์ฟเลยน่ารักแน่ไอ้นี่ก็จะส่องไป Dead by Daylight เลยนะโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น โหหน้าเพียนวาหล่ออยากดูหน้าเพียนวาดิไม่ได้นะ ความหล่อนี่สงวนไว้ให้แฟนคนเดียวเลยยังไงนี่ก็จะ กล่องอย่างเดียวเลยมันจะตายแล้วเลย ยังไงเดี๋ยวเราใช้ตัวกายมืดบินไล่กันต่อนะเพื่อนๆก็เลยโอ้โห เรียมเหรอ เรียมเหรอเราก็ยิงสีแดงไปก่อนแล้วก็ปรับเป็นสีฟ้า แชร์ damage หรือเปล่าไม่แชร์เลย ไม่แชร์แบบนี้ล้มไปทันทีโอเคมาเดี๋ยวเราจับมานั่งกันตรงนี้นะ โอ้โหยังไม่ชนเครื่องใครเลยอ่ะไอ้นะถ้าเราได้ชนเครื่องใครสักคนหนึ่งเดี๋ยว เครื่องมันจะถอดช้ากว่านี้ครับอันนี้อยู่มันโคตรไกลเลยนะของหนุ่มของมุมนะ โอ้ไม่ใช่นี่หว่านี่มันผู้ชายผู้หญิงนี่ของมุมของมุมอ่ะแน่ปั่นไฟเราชอบปั่นไฟเหรอมาเดี๋ยวพี่ช่วยปั่น เฮ้ยโอ้โหเหลี่ยมโคตรเหลี่ยมเลยคุณผู้หญิง ผมยิงโอ้ ติดต้นไม้ โอ้เดี๋ยวอันนี้ต้องโดนละ แน่คุณผู้หญิงครับผมมาแล้วนะแน่ตีไปก่อนแจกหาไปเพราะว่ายังไงเขาก็ไปช่วยอยู่แล้วนะ คุณโจนครับ ง้างไก่มาก็ไก่บ้านใจปอนเต็มไม่โดนโอ้เมื่อกี้ผมเห็นเอาอีกแล้วไฟไม่ปั่นอีกแล้วนะคุณปู่ มาผมเล่นบอกเลยผมเล่นเป็นพังไม้ไวนะยังไงอยากจะบล็อกกันหนออย่าบล็อกกันหนอไม่ได้นะไม่ได้นะ แน่ดวงตาของฉันนะมันมืดมิดฉันมาแล้วโอ้ฉันโดนแล้วเรียบร้อย หมูป่า คุณหมาปู่คนหมาปู่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย แน่สีแดง กะกันนะผมเรียบร้อยอย่าเพิ่งลุกนะจ๊ะน้องเขียวเดี๋ยวพี่พาไปได้ไง ผมไม่เอาดีกว่ามาไล่โจรดีกว่าอย่างน้อยให้เขาได้ลุกเลย เพราะลุกไปแล้วผมจะได้แบบยื้อเกมต่อเพื่อนๆจะได้ดูกันนานๆ ลุกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเลยครับคุณน้องแก้ว คุณโตมา กลับอะไรเลยทำไมคุณถึงได้ดื้อขนาดนี้ แน่ยิงติดกำแพงกันเป็นไง โอ้โหยิงติดกำแพงนี่นะไอ้บ้าเอ้ย ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งวนอย่าเพิ่งวนโอ้ยติดอันนี้ ดักมาก็แก่นะปากหน่อยแล้วน่อโดนนี่พี่บอกแล้ว sniper ยังไม่อยู่ใกล้เอ้า ยอมแพ้ไปเรียบร้อยแล้วนะโอเคผมก็เป็นไงกันบ้างฮะในของเกมแรกนะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจก็คอมเมนต์ให้ผมได้กดแชร์เพื่อนๆที่ชอบดู Identity V ได้ดูช่องผมกันด้วยนะไปต่อเกมที่2เลยดีกว่า โอเคผมเรามาต่อกันในของเกมที่2กันนะครับเราเจอในส่วนของด่าน basic ในส่วนของด่าน โบสนิชานั่นเองนี่เชื่อมหน่อยนะครับขออนุญาตเชื่อมทอดรหัสหน่อยๆเดี๋ยวเราไปเช็คเครื่องกลางกันก่อนดีกว่าน่าจะเจอกันคนหนึ่งนะ โอ้โหไม่มีใครอยู่เครื่องกลางเลยนะอันว่าเหงานะ เดินไปข้างซ้ายโอ้มีหูขึ้นเจอใครขอเป็นคนง่ายๆไล่สบายๆไม่ใช่ใครจะได้ไหม ถ้าเป็นเสียเนี่ยผมร้องไห้เลยนะเนี่ยใครอ่ะ
ใจตัวเอง
โอ้โหเสีย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหนกมายกลังแน่นอนตายแล้วแน่ๆเลยผีมาไล่เคลียร์ได้ไง ใจไม้แบบน่าเกลียดนะไม่เคยกลัวอยู่แล้ว นั่นแน่คุณเคลียร์คุณอย่ามาดูดนกผมนะแน่ผมมาดักทางคุณเคลียร์แล้วนะคุณแค่คิดถึงผมหรือเปล่าเฮ้ยผมจะลืมยิงเป็นสีแดง <laughs> เสียดายอ่ะใครอยู่ตรงนี้น่ะผมขอถอดรหัสด้วยเก้ นี่กระจายความเจ็บปวดโดนไปเลยนะพี่อันวาสุดหล่อไข่แม่คนนี้จะพามาโดนเครื่องตรงบ้านเล็กนะที่เป็นในของคนขุดสงสารด้วยนะครับนะก็บอกกันเลยว่าเขาบาดเจ็บอย่างนี้มาไม่ได้เอ้า อะไรอ่ะตีกำแพงโดนคนนะ <laughs> เดี๋ยวนะอุ้ยอุ้ยรวนแล้ว ผมเผลอไปยิงแล้วเนี่ยดูรูปร่างหน้าตาสุดหล่อของพี่พักคีด้วยนะครับนะโอ้โหหรือว่าคืออันวาสุดหล่อของเราเองโอ้โหเครื่องกลางก็ไม่มีคนผมว่าโดนแซบว่ะ ผมว่าโดนแซบว่ะแล้วนี่ โอ้มากันโอ้โหมากันทั้งครอบครัว โอ้โหโอ้โหไอ้จ่อยก็มา ปล่อยไอ้จ่อยไปเราจะไล่เสียต่อนี่ก็ <laughs> นี่ก็นกไปดูกาม้ากาเรือเลยนะคุณพี่ คนนี้ก็จะบล็อกอย่างเดียวเลยตีไปเลยโอ้โห สีผมกระบาดออกแล้วยังจะโดนอีกเหรอ นี่ยังไงอุ้ยไม่โดน ไม่โดนหรอไม่โดนหรอ ยังไงครับนี่สีแดงปากเข้าไปหนึ่งทีนะล้มไปเลยคมๆ ตอนนี้เขาบาดเจ็บกันอยู่สองคนนะผมบอกเลยว่าตัวช่วยไม่สามารถช่วยได้จนกว่าเขาจะรีแผลตัวเองนะ พังไม้ไปก่อนเคลียร์ไม้ไป นะ เราต้องโซนไกลตัวน้ำหอมนะครับน้ำหอมเพิ่งไปจับขั้วมาเป็นไปได้ว่าเขาจะอยู่แถวเครื่องถอดรหัสนะ แน่จริงด้วยเครื่องบ้านเล็กนะน่าตีหลอกอ่ะตีหลอกอ่ะรู้จักคนโดนหลอกปะแน่ตีฟ้า ตีฟ้า แต่ตีไปงั้นแหละไม่รู้จะตีไปเพื่อโอเคแจกแผลกันผู้หอมไปแล้วยิงสีแดงใส่ฮะ แล้วเราก็ปรับขั้วเป็นสีฟ้ากักกังกันในส่วนของครูอากังนวะก่อนนี่ ยังไงครับคุณพี่โอ้โหคุณพี่จะวนไม้นั่นเลย ผมก็ได้ยังคืนนะคนนี้มันจะมองหลังยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะผมว่าโอเคอยู่นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่พี่แม่นนะพี่แม่นนะพี่ก็เล่นมาก่อนนะอันวา โอ้โห เคลียร์ไม้ไปก่อนนะ ไปเราไปนั่งกันดีกว่าโอ้โหจะได้ตายกันไปก็คนหนึ่งเกมจะได้ไม่ยากเดี๋ยวเราไปดูแถวเครื่องถอดรหัสนะครับเพราะว่าตัวน้ำหอมเนี่ย ผมเพิ่งตีไปตอนเป็นประจุไฟฟ้าสีน้ำเงินเนาะตอนนี้เขาไปจับเครื่องถอดแล้วก็เป็นสีแดงแปลว่าเขาอยู่ใกล้ๆเครื่องถอดรหัสนั่นเอง มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนเชื่อมกันหน่อยไปเชื่อมเครื่องที่ยังไม่ถอดกันด้วยนะจะได้ถอดเร็วๆหมายถึงเร็วสำหรับเราอะ เอ๊บึมบัมอะไรกันอยู่ตรงนั้นล่ะครับเดี๋ยวพี่ไปช่วยฮิวไหมล่ะเฮ้ยใครอะ เฮ้ยใครอะโอ้แอนดรูผมไล่คนนี้ดีกว่าใครเนี่ย น้องสาวอย่าแอบเลยนะพี่พามานั่งเก้าอี้กันที่ตรงนี้ใครก็ไม่รู้ บอกฉันทีว่าใช่ mechanic หรือเปล่าโอ้ยโอ้โหจริงด้วย เอาวะน้องเขาอยากฟาดว่ะอยากฟาดงวงฟาดงาไข่พี่ว่ะดูนะนี่หนึ่งทีนะหนึ่งทีนะ เราใช้ดวงตากามกันต่อ mechanic โอ้ย โอ้ยกันพี่อันวาได้ยังไงกันเฮ้ย นี่เลยเดี๋ยวเจ้าจะโดนขกันคืนนะขกันมาขกันกลับไม่โกง มาแน่หลอกแค่นี้หลอกทำเป็นหลงทำเป็นล้างทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ กกันนะ เรียบร้อย ดวงตาของฉันมันมาแล้วนะคุณ mechanic นี่ยังไงจะขกันอีกรอบหรือเปล่าไม่เลย ไม่แบบนี้ก็ง้างตีมาตั้งแต่บ้านยายพรโอ้ไม่ใช่สินี่เป็นบ้านลุงชัยดีกว่า <laughs> mechanic เนี่ยผมว่าพามานั่งตรงนี้ดีกว่าเนอะ ตอนแรกก็อยากเอาไปตรงเก้าอี้ตายเหมือนกันนะแต่ ผมดูทรงแล้วกระจายบาดแผลขนาดนี้ผมว่าไม่จำเป็นหรอกยังไงเดี๋ยวเขาก็ได้ตายกันแน่ๆแน่คุณน้ำหอมโจทย์เก่าเหรอโจทย์เก่าเหรอไหน ยังไงอุ้ยอุ้ย อุ้ยคงแม่งได้คงได้นะคงจริงนะเนี่ยผมเนี่ยคงจริงนะเนี่ย <laughs> ยิงสีแดงไปโอ้มีการช่วยกันไปแล้วแล้วก็ไม่เป็นไรโอ้ยเขาก็ไม่ได้วนบ้านเล็กนี่หว่าผมเจอคนวนบ้านเล็กจนผมร้อนไปหมดแล้วนี่ยิงนะขการนะผมขการนะผมนี่เรียบร้อย ไปนั่งเก้าอี้กันสวยๆกันดีกว่านะคุณน้ำหอมอุ้ยเอาว่ะ โจรว่ะเก็บไปแล้วหนึ่งเครื่องนะมาด้านขายเราน่าจะเจอกันคนหนึ่งนะ เราเจอแล้วเมื่อกี้ฮิวกันอยู่นะครับเพื่อนรักผมขอฮิวด้วยไม่เอาดีกว่าขอ mechanic ดีกว่าโอ้ยยิงไม่โดน ดวงตาของฉันนั้นมันมืดมิดนี่โดนสีแดงเดี๋ยวเราไปปรับเป็นสีฟ้านะเราจะได้ยิงเขาขัดกันกันนั่นเอง นี่ก็จะเข้าไม้อย่างเดียวเลยยิงดักอ้าวไม่ดักอย่างนี้ก็โดนนะหนู ง้างตีมาตั้งแต่บ้านลุงไพรมานั่งกันก่อน อย่าลืมดูรูปร่างหน้าตาสุดหล่อของพี่ skin อันวานี้กันด้วยนะครับบอกกันเลยว่า skin ทองอันนี้เนี่ยหายากนะกว่าผมจะได้มาเนี่ยก็ โอ้โหตีสี่ตีห้าคนขายทักมา ตอนนั้นผมตอบช้าอย่างไรเขาทักมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ผมมัวไกลแรงอยู่ไง โอ้ยผมไปด้วยจอบเป็นสีแดงแล้วใช่ไหมล่ะผมไปด้วย นี่เดินเป็นเพื่อนกันนะนี่ดักลูกโอ้ยไม่ได้อะเสียดาย ยังไงไอ้ใครก็ได้ใครก็ได้นะ ดวงตาของฉันนั้นมันมืดมิดมาแล้วสีแดงกระจายบาดแผลไปหาน้ำหอมด้วยนะครับที่รัก โดนไปหนึ่งทีนะที่รัก คุณจะไปไหนคุณจะทิ้งผมไปสิคุณที่รักโอ้คุณจะไปหน้ากากโอ้ยผมลืมยิงเป็นสีแดงผมซวยแล้ว ถ้ายิงเป็นสีแดงเนี่ยคนน้ำหอมเนี่ยจะล้มทันทีเลยนะแต่ไม่เป็นไร ตีไปเลย เรียบร้อยที่รักล้มไปแล้วคุณที่รักเดี๋ยวผมจะพาไปนั่งเก้าอี้นะ บอกเลยว่าคุณที่รักจะได้ไม่ต้องถอดรหัสอีกเลย กลับไปอยู่หน้าล็อบบี้ <laughs> โอเคมาผมนึกขายเราเนี่ยเมื่อกี้เหมือนแอดดูจะอยู่กันตรงนั้นนะ โอ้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 เดี๋ยวผม ขอรื้อแอดดูกันแถวนี้โอ้มีหูขึ้นนะเนี่ย เขาอยู่กันตรงไหนเลยคุณผู้ชาย โอ้โหผมว่าตรงนี้น่าจะเปิดกล่องกันแน่เลยใช่ไหมน่ะ เห็นรอยเท้ามาไกลๆกันอยู่ตรงนี้เอ้าหูดับ เฮ้ยเขาวิ่งสวนผมไปหรออ้าวงานเข้าดิ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็งานเข้าดิอะปิดเชื่อมก่อนแล้วก็เราก็พยายามดูเครื่องสั่นนะครับ เจตนาที่ผมปิดเครื่องเนี่ยก็คือเทคนิคอันหนึ่งนะเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เพิ่งเล่นอันวานะก็คือถ้าเราไปเชื่อมเนี่ยเราจะรู้ว่าเครื่องไหนมีคนถอดรหัสอยู่นั่นเองนะแล้วเราค่อยเชื่อมเอาทีหลังก็ได้นะครับนี่ฉันจะตรงนี้นะครับเดี๋ยวฉันไปปั่นไฟด้วยเลยโอ้รอยเท้า อุ้ยอุ้ยบึ้มบั้มกันเต็มไปหมดเลยนี่น้ำหอมนะเราปรับเป็นสีฟ้าถูกต้องแล้วฮะ <laughs> กำแพงมันก็หนาไปพระเจ้าช่วยกล้วยแครกอยู่ไหน ผมเห็นรอยเท้าคุณนะคุณไปต้องมาเนียนนะอุ้ยอุ้ยติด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  นี่ขตามนะขตามนะโดนไปหนึ่งทีครับผมลายกันจะตรงไหนล่ะแอนดรู มาผมว่าแอนดรูเขาต้องมาช่วยอยู่แล้วเพราะว่าตัวแอนดรูน่าจะมีจอบอีกอันหนึ่งนะเป็นไปได้อยู่นะเพื่อนๆวาง peeper ไปเลยกันโซน เครื่องถอดรหัสเครื่องตรงกลางเนี่ยมันจะมี perk หูขึ้นนะวางไว้ก่อน อย่าบอกเขามาตรงนี้นะ เอ้ยจริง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 นี่ไงมีจอบอีกอันหนึ่งอะตีไปเลย ไม่เป็นไรยิงสีฟ้าโอ้ยยิงไม่โดน ยิงสีแดงไปเตียดูก็ได้ เรียบร้อยยังไงครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับผมไปด้วยโอ้โหไม่ติดอีกแล้วกำแพงมันหนาไปอะ แต่ว่าเขาติดเป็นขั้วสีแดงอยู่นะเรายิงสีฟ้าจบได้อยู่นะครับ สีฟ้าเน่เรียบร้อยลงไปเลยคมๆก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในของตัว skin พระอัคคีนั่นเองนะครับใครชอบในส่วนของ skin นี้เนี่ยก็บอกกันเลยว่าเป็นตู้กาชาที่ไม่กลับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม